สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงสงสัยว่าโปรแกรม Sherwe ของเราตรวจสอบได้ไหมว่า Stock มีการเคลื่อนไหว หรือ Stock ที่ร้านเหลือเท่าไหร่บ้าง แน่นอนว่าโปรแกรมของเราสามารถทำได้ทั้ง2อย่างเลยครับ และวิธีก็ง่ายสุดๆ แถมข้อมูลก็ละเอียดด้วย ส่วนต้องทำอย่างไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกเราจะมาดูเรื่องการเคลื่อนไหวของสินค้ากันก่อนนะครับ ให้กดไปที่เมนูคลังสินค้าครับ จากนั้นก็เลือกที่เมนูรายงาน Stock เคลื่อนไหวครับ หลังจากกดเข้ามาแล้ว หน้านี้จะเป็นรายงานการเคลื่อนไหวของสินค้าในระบบทั้งหมดครับ โดยจะเก็บข้อมูลในส่วนของวันที่สร้าง ข้อมูลสินค้า จำนวนสินค้าที่เพิ่มหรือลด ประเภทการเคลื่อนไหว ชื่อลูกค้า ชื่อเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และรายละเอียดต่างๆ ทางร้านค้าสามารถกำหนดการค้นหาได้จากฟิลเตอร์ต่างๆ ด้านบน ไม่ว่าจะเป็นช่องสาขาที่เลือกได้ว่าอยากดูการเคลื่อนไหวของสาขาไหนบ้าง ส่วนช่องวันที่เริ่มและวันที่สิ้นสุด ไว้สำหรับเลือกช่วงเวลาที่อยากจะค้นหานะครับ แล้วในช่องหมวดหมู่สินค้าและสินค้าจะมีไว้สำหรับค้นหาสินค้าที่เจาะจงมากขึ้น สามารถเลือกเฉพาะหมวดหมู่หรือสินค้าที่อยากจะค้นหาได้ ถัดมาก็คือช่องลูกค้า ไว้สำหรับดูการเคลื่อนไหวเจาะจงไปที่ลูกค้าท่านใดท่านหนึ่งครับ ต่อไปก็คือช่องประเภทการเคลื่อนไหว ซึ่งในระบบ Sherwe จะมีการแบ่งประเภทดังนี้ รับสินค้า ปรับยอดสินค้า โอนสินค้าข้ามสาขา รับสินค้าข้ามสาขา เบิกสินค้า ซื้อขายสินค้าบริการ และคืนเงินครับ สุดท้ายก็คือ แสดงยอดรวม เมื่อติ๊กถูกที่ฟังก์ชันนี้ ระบบจะแสดงแค่จำนวนรวมการเคลื่อนไหวของสินค้าครับ นอกจากนี้ทางร้านค้าก็สามารถกดไปที่ปุ่มส่งออกข้อมูลให้ออกมาเป็นไฟล์ Excel เพื่อไปใช้งานต่อได้ครับ สำหรับการเคลื่อนไหวของสินค้ามีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูเรื่องสินค้าคงคลังกันต่อเลยครับ อันดับแรกให้เราเปิดเมนูด้านซ้ายมือขึ้นมา เลือกที่เมนูคลังสินค้า แล้วกดไปที่รายงานสินค้าคงคลังครับ ในหน้านี้จะแสดงข้อมูลต่างๆของสินค้าทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนขั้นต่ำ จำนวนปัจจุบัน และจำนวนคงเหลือณวันที่ค้นหา ซึ่งทางร้านค้าสามารถกำหนดการค้นหาได้จากช่องฟิลเตอร์ด้านบนครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องสาขาที่เลือกได้ว่าอยากดูยอดรวมของสาขาไหนบ้าง ถัดมาก็คือช่องเลือกวันที่ไว้สำหรับเลือกดูยอดสินค้าของวันที่ต้องการครับ ส่วนช่องหมวดหมู่สินค้าและสินค้าจะมีไว้สำหรับค้นหาสินค้าแบบเจาะจง โดยเลือกเฉพาะหมวดหมู่หรือสินค้าที่ต้องการได้ครับ ต่อไปก็คือแสดงสินค้าที่ใกล้จะหมด ถ้าติ๊กถูกระบบจะค้นหาแค่สินค้าที่เหลือน้อยกว่าจำนวนขั้นต่ำที่กำหนดไว้ครับ และสุดท้ายก็คือไม่แสดงสินค้าที่เหลือศูนย์ เมื่อติ๊กถูกระบบจะไม่แสดงสินค้าที่มีจำนวนศูนย์ครับ แต่ถ้ามีจำนวนติดลบจะแสดงนะครับ นอกจากนี้ทางร้านค้าก็สามารถกดไปที่ปุ่มส่งออกข้อมูล ให้ออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้เช่นกันครับสำหรับการตรวจสินค้าคงคลังก็มีเท่านี้ครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตรวจสอบความเคลื่อนไหวใน Stock กับการเช็ค Stock คงเหลือ เชื่อว่าผู้ชมทุกท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้น่าจะหายสงสัยกันเป็นที่เรียบร้อย หวังว่าทั้ง2วิธีนี้จะตอบโจทย์การทำงานที่ร้านของทุกๆท่านนะครับ หากต้องการเรียนรู้วิธีการใช้งานเมนูอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เมนูช่วยเหลือ หรือรอติดตามคลิปของเราได้เลยนะครับสำหรับการติดตาม Stock สินค้า ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของธุรกิจของคุณ สวัสดีครับ